อัปเดตนะคะข่าวสารของสาวๆ Blackpink กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะขอแสดงความยินดีค่ะให้กับน้องลิซ่ากันก่อนเลยนะคะ แม้ว่าเมื่อวานค่ะเขามีการจัดงานนะคะ GAON Chart Music Award กันค่ะ แต่ว่า YG ค่ะก็ไม่ได้ส่งสาวๆ Blackpink นะคะไปร่วมงานแต่อย่างใดนะคะแหม่น่าเสียดายจริงๆค่ะเลยอดดูสาวๆนะแต่งตัวสวยๆนะคะไปร่วมงานกับเขานะคะ แต่ถึงยังไงค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่าค่ะก็เปรียบเหมือนกับตัวแทนหมู่บ้านนะคะ เธอค่ะได้รางวัลนะคะชนะเลิศฝ่ายหญิงค่ะ โดยการโหวตจากแฟนๆนะคะ ได้รางวัล MUBEAT Global Choice Female มาครองนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีค่ะให้กับน้องลิซ่านะคะ ก็ซิ่งรถมานะคะ รับรางวัลกันไปเลยค่ะไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้เห็นเธอแต่งตัวสวยๆนะคะในงานก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสื้อผ้าที่พวกเธอสวมใส่นะในชีวิตประจำวันเนี่ยแต่ละตัวก็มีความพิเศษอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นค่ะเสื้อตัวนี้นะคะที่น้องลิซ่าค่ะใส่นะคะในงาน fansign นะของ Weverse เมื่อวันก่อนนะคะ เอาจริงๆเนี่ยเสื้อตัวนี้นะคะมันจะต้องเป็นเสื้อสีชมพูนะคะ แต่อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะมันกลับกลายนะคะเป็นสีฟ้าค่ะ เสื้อตัวนี้ค่ะเป็นของแบรนด์นะคะบูมารีนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยสีที่เขาทำออกขายนะมีแต่สีชมพูเท่านั้นนะคะ แต่สีฟ้าเนี่ยคิดว่านะคะน่าจะเป็นการทำออกมาพิเศษนะทำออกมาให้น้องลิซ่าใส่นั่นแหละค่ะ ซึ่งไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ ยังไม่มีวางจำหน่ายนะคะสีนี้ค่ะ เรียกว่าเจ๋งมากไปเลยนะคะเนี่ยต้องพิเศษขนาดไหนนะ นอกจากนะคะจะได้ใส่เสื้อก่อนใครๆแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเสื้อนะคะที่ไม่มีวางจำหน่ายทั่วไปอีกต่างหากค่ะ ส่วนทางด้านสาวเจนนี่ค่ะก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เธอค่ะไปเป็นแขกรับเชิญใน MV ของคุณกรามนะคะ แล้วก็มีการสวมใส่ค่ะแจ็คเก็ตสีชมพูตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าราคาก็ไม่ธรรมดาค่ะ ไปสืบทราบมานะก็ราคานะคะอยู่ที่ประมาณ 2,300,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนทางด้านดีไซเนอร์ค่ะที่ทำ costume ในเพลงนี้นะคะ ก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าเดิมทีค่ะแจ็คเก็ตตัวนี้ที่เจนนี่ใส่นะคะ เป็นแจ็คเก็ต concept ค่ะสำหรับ The Museum of Modern Art นะคะ มันค่ะยังไม่เคยถูกใครสวมใส่มาก่อนเลยนะคะ จนกระทั่งเนี่ยแหละค่ะ เป็นที่แรกค่ะได้เห็นใน MV นะคะ Shinigami Eyes นะคะ ของคุณกรามนี่แหละค่ะ ถึงได้นะคะเอาออกมานะคะ ใช้กันนะคะ ว้าว ก็เรื่องบอกว่าสวยแซ่บแล้วก็ราคาแพงมากๆนะคะ ตัดกับเสื้อตัวในค่ะ ที่ก็แซ่บไม่แพ้กันนะคะ ซึ่งก็มาจากแบรนด์ของเดวิดโคม่าค่ะ สวยแซ่บนะคะ จนทำเอาบลิงเนี่ยหลายคนนะแทบจะหยุดหายใจกันเลยทีเดียวนะคะแอดก็เอาเสื้อสวยๆมาฝากด้วยเลยละกันค่ะ พร้อมกับเรื่องราวของน้องลิซ่านะคะ จากงาน MUBEAT นะมาให้ฉลองกันนะคะ เธอค่ะได้รางวัลนะคะไปเมื่อคืนนี้ด้วยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า